เอ้ยเอ้ยคำเตือนนะ รายการนี้มีคำหยาบคายและอาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะกับเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะ เออ เด็กๆไม่ควรรับชม
ก็กราบสวัสดีมิตรรักชาวสล็อตทั้งหลายกันด้วยนะจ๊ะเอ้ยวันนี้ก็อยู่กับไอ้ฮวกตัวเดิมนะจ๊ะอาสล็อตสาวบาทจ้า <laughs> ก็มาอยู่ในหน้ามาจองหนึ่งจ้าทุกคนแล้วก็ตามเวลา bonus time มาเลยนะจ๊ะทุกคนจ้าเออก็กลุ่ม bonus time ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์หรืออัตราการแตกของเกมเออคือเปอร์เซ็นต์การแตกเยอะมากอยากให้ทุกคนไปตามกันในกลุ่มนะจ๊ะเออคนก็อยู่เยอะแยะกันมากมายและแลกเปลี่ยนสูตรกันตลอดละเวลาเอ้ยไปตามกันได้นะจ๊ะลิงก์อยู่ใต้คลิปจ้าอ่ะทุกคนจ้าวันนี้เข้าเกมกันก่อน ก็ฮู้พวกทุนมาที่ห้าสิบบาทเอ้ยถือว่าเป็นทุนกลางๆทุนไม่มากทุนไม่น้อยจ้าเออก็ห้าสิบบาทเห็นทุกคนชอบเล่นกันนะเล่นแต่ห้าสิบห้าสิบเออฮูก็เลยขอมาเล่นบ้างอะอยู่ในมาจองหนึ่งก็อาจัดไปกระทุนห้าสิบแต่ไม่รู้วันนี้มันจะแดกฮูกไปเท่าไหร่แล้วจะจ่ายคืนเท่าไหร่ก็ไปตามกันเลยก่อนคนจ้าไป ขอเริ่มที่ bet basic ก็คือ bet หนึ่งนะจ๊ะทุกคนจ้าเฮ้ยตากระพริบกระพริบจ่ายหน่อยจ่ายหน่อยมาจองจ้าเอ้ยมายังไงล่ะสวยงามเปิดมา combo ก็สิบแปดบาทก็กำไรไปดินุ่ม เปิดมาก็กำไรเลยเลอเอ้า กำไรก็กำไรจ้ะยี่สิบเอ็ดบาท ไป ไปไปสวยงามยังไงเออตัวรองซ่องตัวสามตัวให้เท่าซ่องไม่มาเว้ยเมื่อกี้ เอา ก็ทุกคนจ้าฮูกก็ลองไปเล่นเกมอื่นมาละฮูกวิวตกตกแต่ทุกคนทุกคนชอบมาจองกันเหรออยากให้ฮูกเล่นมาจองเยอะๆใช่ปะเออบอกกันมาได้นะคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยเป็นเพื่อนกันหน่อยบางทีฮูกก็เหงานะเออแต่ตอนนี้ผู้ติดตามฮูกสามร้อยกว่าคนแล้วจ้าทุกคนจ้าขอบกราบขอบคุณทุกคนมากๆนะเอ้ยที่อยู่เป็นกำลังใจกันที่แบบติดตามกันเข้ามานะเออใครที่คอมเมนต์พูดคุยกันก็ขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะเอ้ย ไปจ้ะกำไรที่กูได้มาเมื่อกี้หายไปหมดละ <laughs> ฉันแบบ วันนั้นฉันไปเห็นคอมเมนต์พี่เข้ามามาถามว่าเป็นคนสุพรรณหรอข้อตอบตรงนี้เลยนะจ๊ะว่าไม่ใช่คนสุพรรณจ้าเออเป็นคนเหนือแต่แบบอยากพูดสุพรรณอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่เขาก็บอกมาว่าเออ ขนาดพี่เป็นคนสุพรรณพี่ยังไม่เน่อเท่าหนูเลยเออก็ ก็ฮูกอาจจะฝึกเนอร์แต่แบบจะเนอร์มากไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกคนเออแต่ตอนนี้พูดมากนะกำไรไม่ได้สักบาทละสวยงามไว้สองตัวเชื่อมกับตัวอะไรประแตกมาสิบสี่บาทเรียบร้อยจะขอเขียวขอเขียวเอ้ยเขียวเขียวยังไงยังไงมีตัวอะไรตัวอะไรนะมาต่อละวายสองตัวละเชื่อมอะไรมามาไปละสามสิบมามาไปละสามสิบตัวอะไรมาต่อก็ไม่มีจะระวังก้อนตัวห้าสิบห้าบาทไปโอ้ยเก้าสิบกว่าบาททุกคนจ้าเอ้ย ก็ถือว่ากินไปแล้วจ่ายคืนมายังดีอยู่นะเออไม่ใช่ว่าแบบกินไปแล้วจ่ายแบบ กระจอกอะเอาง่ายๆเรียกว่ากระจอกอะจ้ะทุกคนจ้า ไป ท่านก็คือแบบ อยากจะให้มันแบบเขาเรียกว่าไงอะอยากเล่นทุนน้อยให้ทุกคนได้ดูจริงๆนะจ๊ะเออแบบใครแนะนำทุนเท่าไหร่มาฉันจะไปตามจ้าแต่ทุนเบ็ดทุนหนึ่งนี่ไม่เอานะจ๊ะเออกดทีเดียวก็หมดแล้วกูจะเล่นยังไงล่ะไอ้นุ่ม เอ้ย bet ทรงเอ้ยทุนทรงทุนสิบยังมีโอกาสได้รุ้นอยู่ว่าจะแตกสักหน่อยแต่ก็ว่างมากไม่ได้จ้ะมันน้อยเกินไปอย่างไงล่ะสวยงามแต่ถ้าทุนน้อยท่านแนะนำนะจ๊ะไปเล่นมาจองซ่องจ้ะเออแต่ถ้าทุนหนักหน่อยก็มาเล่นมาจองหนึ่งคือคือมาจองหนึ่งอ่ะมันคอมโบไม่ค่อยได้มากมายเท่าไหร่หรอกแต่มันมีแต่ตัวแพงๆตกลงมาเยอะแยะมากมายทุกคนจ้ะเอ้ย แต่มาจองซ่องอ่ะท่านแนะนำว่าทุนน้อยไปเล่นตรงนั้นดีกว่าเพราะว่าตัวทองมันเยอะมากๆจ้ะทุกคนจ้ะแล้วมันคอมโบแบบปลาลังปังปี้สุดปังอ่ะจ้ะทุกคนเอา มาสองบาทไอ้บ้าไปใช้อะไรได้ละสวยงามยังไงยังไงละเงียบเงียบจ้าเงียบจัดเงียบจ้าละเงียบจัดเงียบจัดละไปต่อได้หรือเปล่าเอาไปต่อได้หรือเปล่าฉันว่าไม่น่าจะรอดไปไหนละสวยงามดอกนี้มีแดงเชื่อมอยู่อะดอกนี้มีแดงเชื่อมอยู่ข้อตัวอะไรละลงมาให้หน่อยละสวยงามสองจุดเรียบร้อยจ้ะตัวอะไรอีกโอ้ยรางวัลก้อนโตไปถือว่าสวยงามมากจ้ะพี่จ๋า เอาฉันขอปรับ bet ละกันนะมันขึ้นมาร้อยกว่าละ งั้นเราไปต่อกันที่ bet สามกันเลยดีกว่า จะเอาซ่องกลายเป็นสวาม bet สาม เออก็ไปเออสวยงามอุ้ยหาจุดดอกนี้ยังไงล่ะอุ้ยวายแถวสี่แต่ไม่น่ามีเชื่อมมาม่าโอ้ยเสียดายทุกคนอุ้ยดอกนี้เรียบร้อยแตกมาสวยงามมากคนจ้าโอ้ยถือว่าหนักเอาเรื่องนะจ๊ะแต่ฟรีเกมวันนี้ยังไม่มีให้รุ้นแม้แต่กระจิตเดียวเลยจ้ะเออ ฉันว่ายากอะฟรีเกมวันเนี้ยเออ ไม่มีวี่แววแบบสองตัวมั้ง เขาเรียกว่าอะไรอะโอ้ย แป๊บหนึ่งจ้ะทุกคนจ้ะ ก็สองตัวมั่งแบบให้รุ้นแบบไล่ๆอ่ะสองตัวมาละไอตัวยังไงละคอมโบหรือเปล่าโอ้ไม่เงียบกิ๊บเงียบกิ๊บแถวแรกไม่มีห้าจุดโอ้ยสามตัวตะกี้ติดกันไล่ลงไปไหนวะนะ เออ สงสัยโดน พี จี เล่นมาเนี่ย พี จี มาจองมาจองมาจริงหรือเปล่ามาจองมาจริงหรือเปล่าสวยงามเจ็ดสิบสองดอกนี้แตกดี ไป อามาจองมาจริงแน่นอน มาจองมาจริงแน่นอนอาจารย์แบบนี้พี่ก็ชอบชอบ เอา ยังไงจ๊ะยังไงจ๊ะห้าจุดดอกนี้มามาเอ้ยมามาไม่มาโว้ย เอ้ยสวยอุ้ยวายสามตัวเชื่อมยังไงก็ต้องเชื่อมบอกเลยว่ายังไงก็ต้องเชื่อมสวยห้าสิบสี่บาทเรียบร้อยละวายเชื่อมอยู่เจ็ดบาทอะไรต่ออะไรต่อจ๊ะ รางวัลก้อนโตค่อยๆแตกส้มทบทุนไปจ้ะทุกคนเออ น้อยๆขยันซอย <laughs> ทุนน้อยขยันซอยไปไปที่ที่ไปเออสวย ยังไงแถวแรกต้องมีแดง แถวแรกต้องมีแดงแถวแรกต้องมีแดงโอ้ยเป็นห้าจุดห้าขีดแทน เอา ไปจ้ะ ก็เราเอาเข้ามาห้าสิบบาทแตกมาสองร้อยกว่าบาทนะจ๊ะทุกคนจ้ะเอ้ยถือว่าทรงยังได้อยู่นะไม่ได้แบบคีริ้วเคเดแต่หลังๆมามันเริ่มไม่จ่ายแล้วอะไรอะ อะไรอะทำไมมันกินขนาดนั้นนะเฮ้ยไอ้นุ่ม ฉันว่ามันไม่ใช่แล้วจ้ะมันเริ่มกินมากเกินไปแล้วจ้ะละ คนสุพรรณนี่เขารอเรือชัดปะทุกคนจ้ะ คือแบบเขาจะพูดรอเรือชัดปะเออฉันไม่รู้อะ แต่ฉันจากที่เดามานะรอเรือเข้าน่าจะชัดเออถ้ารอเรือต้องเป็นรอเรือถ้ารอริงต้องเป็นรอริงเออไม่เกี่ยวกันรอริงไม่กระดกริ้นเอ้ย แม่ไปจำในนั่งมาเช่เลยอ๋อนกรูก ฉันว่าร้อยกว่าบาทฉันไม่น่าจะมีว่างแล้วจ้ะทุกคนจ้ะเดี๋ยวก่อนไอ้นุ่มคือมึงจะโอ้โห เกินไปสองร้อยกว่าบาทมันจะกินไรขนาดนั้นละพี่จ้ะ เอา เออสวยโอ้ยฟรีเกมมาแล้วจ้ะอืมกว่าจะมากว่าจะมากว่าจะได้กว่าจะโดนโอ้โหรอให้ฮวกหมดว่างไปก่อนหรือยังไง ไป ไปจะสวยงามดอกนี้ยังไงละไว้เชื่อมไปได้ไหมละได้อยู่ได้อยู่ได้ไหมละได้อยู่ได้อยู่เอาไว้ดอกนี้เอาไว้เอ้ยไว้บ่เชื่อมเส่เลยเอ้ยทุกคนจ้ะ ไว้บ่เชื่อม ภาษาเหนือวันละคำเสนอคำว่าบ่เชื่อม มันก็ไม่มีอะไรเนี่ยก็คือไม่เชื่อมนั่นแหละทุกคนจ้ะ ยังไงล่ะจ๊ะอ้าวไม่มีคอมโบต่อเอ้ยไอ้นุ่มมันจะหมดอยู่แล้วคอมโบมึงให้ไปไหนละสวยงามดอกนี้ละวายเชื่อมกับอะไรละห้าจุดแตกไปยี่สิบสี่บาทขอตัวอะไรรอ อะไรอะไอ้นุ่มคอมโบแค่นี้เองเหรอโอ้โหเดี๋ยวก่อน หกสิบสี่บาท มึงเข้าฟรีเกมหกสิบสี่บาทโอ้โหไอ้เวนเอางั้นฉันขอปรับ bet ดีกว่าทุกคนจ้ะ bet ห้าเนาะเออไป วุ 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 เงียบเออโหนึกว่าจะเงียบไปตลอดไอ้นุ่มยังไงล่ะสวยงามไว้ดอกนี้สองตัวข้างหลังแถวสี่เชื่อมกับห้าขีดเธอเออแถวแรกไม่มีห้าขีดจะรางวัลเมกะเปิดไปก็ร้อยเจ็ดสิบแปดบาทถือว่าสวยงามนะจ๊ะเออ อะยังไงล่ะสองจุดอะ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 ไม่แตกไม่แตกละไม่แตก <laughs> ว่างมากเกินไป ว่างกันไปแล้วก็ได้แต่ว่างละไม่เสียสตังค์เราไม่ผิดกฎหมาย ไปจ้ะร้องแทบทุกคลิปเลยจ้ะเพลงเนี้ยเออเอาว่างกันไปละบ้านพี่อยู่ฝั่งทางโน้นอะบ้านน้องอยู่ฝั่งทางนี้หัวสะพานตรงกันละอาบน้ำกันเห็นกันทุกทีโอ้ยไม่มีคอมโบเลยจ้ะทุกคนจ้ะเหงามากเงียบเหงามากถ้าท่านไม่ร้องเพลงนี่คือเงียบกริบเลยนะจ๊ะเออ เอาไปอาสวยงามยังไง เอ้ย พอทราบอายุควันตาน้องเอ้ยพี่มาอานั่งทำตาลาปิบลาปิบแฮ่สามสิบ น้องอายุละสามสิบแฮ่ปิบปิบแฮ่สลับกันไปหมดเลย เออ ยังไงฉันว่าฉันเผลอคนเดียวนะจ๊ะทุกคนจ้ะ bet ห้าไม่มาเลยเฮ้ย bet ห้ามันจ่ายน้อยเกินไปหรือเปล่า combo น้อยสวยงามดอกนี้ละวายซ่องตัวกาเทืองไปสิจ้าวายแถวสี่เรียบร้อยแถวแรกต้องมีสี่เรียบเอ้ยได้แน่นอนจะว่างกันไปละก็ได้แต่ว่างแล้วไม่เสียสตังค์ละสแกนต้องสองตัวอ๋อ ไม่เสียสตังค์ที่ไหนละให้ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยเออสามร้อยกว่าบาทละอ่าเรียบร้อยยังได้ combo อยู่จ้ะยังได้ combo อยู่จ้ะ ยังไง ยังไงละสองร้อยเจ็ดสิบ ไปต่อหรือเปล่า หรือว่าเราจะวัดใจปั๊บไปที่ bet สิบเลยเดี๋ยวจ้ะทุกคนจ้า เอายังไงดีเอาเบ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 เอามา bet สิบเอามาเบเบอะไร เอามา bet สิบไปสี่เหลี่ยมยังไงล่ะได้หรือเปล่าโอ้ยคันนี้ขนาดตัวทองมึงน้อยนะมึงยังไม่ combo ให้กูเลยไอไอไอชัดไอชัดนะจ๊ะเออไม่ไม่ใช่คำหยาบนะจ๊ะไอชัด ยังไง bet ห้าชั้น ฉันว่าอารมณ์ละลายแตกหนักแน่นอน แตกหนักหมายถึงว่าหัวฉันเนี่ยแตกเนี่ยเออโอ้โหสามร้อยกว่าบาทลงมาอีกละมันมีขึ้นมีลงตลอดเวลาจ้ะทุกคนจ้าอย่าไปตกใจเออแต่ถ้ามันลงเรื่อยๆนี่ควรตกใจละสวยงามดอกนี้ถ้าเรียบร้อยข้อเขี้ยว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 มาเขี้ยวมาเขี้ยวได้เขี้ยวได้แน่นอนได้แน่ได้แน่ไม่ได้โอ้โหเขี้ยวแถวสามโอ้ยไอ้นุ่ม แถวสามตรงกลางโอ้ยฉันปวดคอนิดหน่อยนะจ๊ะเออ นอนแบบปวดหัวมากทุกคนเออนอนตกหมอนด้วยประเด็นอะเอา มาผมโบยฮุกชื่นใจในสวยงามดอกนี้ละไว้มีขึ้นมีลงตลอดเวลาตะเคี่ยวเชื่อมาดอกนี้ก็เก้าสิบบาทนะจะมีตัวอะไรมาต่อเรา เรียบร้อยไอ้นุ่มอ่ะได้แน่นอนอ่ะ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 ได้แน่นอนยังไงละแถวแรกไอ้ได้สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมที่ไหนละห้าขีดไว้อืม อ่ะสองร้อยสามสิบสองบาทเอ้ย ก็ถือว่ายังดีอยู่ยังดีเยอะอ่ะยังไม่กี่ริ้วกี่ริ้ว ก็ถือว่ากำไรเยอะกำไรเยอะยังไปต่อได้อยู่เออ เอาว่างกันไปละก็ได้แต่ว่างไอ้ฮูกก็ว่างละก็พิษกันไหม ไม่เห็นจะมาเลย ไม่เห็นจะมาสักที คอมโบในฝันของท่านที่มันแตกหนักระจายเป็นพัน อ่ะไม่มีเงียบกิ๊บ อ่ะเงียบกิ๊บเงียบจริงเงียบจังอ่ะเงียบกิ๊บเงียบจริงเงียบจังแล้วท่านจะไปยังไงล่ะพี่ เอามาห้าสิบกว่าบาทละสวยงามไอ้ bet สิบเข้า free game จ้า ไอ้นุ่ม bet สิบเข้า free game ไป เท่าไรเท่ากันกูพอดีกว่าถ้ามึงจะแบบออกยากขนาดนี้นะจ๊ะไอ้นุ่มตีก็ได้กูถูกถูกเออ free game หกสี่บาทแต่สำหรับ bet สามฉันว่ามันก็เยอะอยู่นะเออพอควรอยู่พอไปตรงไปต่อยอดกันได้อยู่จ้ะ เดี๋ยวเรามารุ้นกันเนี่ยว่าตอนนี้มันจะจ่ายเท่าไหร่อ่ะสวยงามสองขีดดอกนี้อ่ะสวยงามสองขีดดอกนี้ห้าจุดละไม่มีไม่มีให้เชื่อม <laughs> เอาไปถ้อยแล้วจ้ะเอิงเงเงยละชะเอิงเงยเอาวายแถวซ้ำมันเชื่อมไปแตกมาเจ็ดสิบห้าข้อตัวอะไรต่อ ยังได้กับสองขีดอะยังได้แล้วกับสองขีดแถวแรกต้องมีละห้าขีดเชื่อมแน่โอ้สามร้อยกว่าบาทโอ้โหไอ้นุ่มอ้าวรางวัลระดับซุปเปอร์หกร้อยยี่สิบเจ็ดบาทไป สวยงามจริงๆมาเอาท่านรีบกดให้มันหมดไปเลยนะจ๊ะทุกคนจ้าตอนนี้หนึ่งพันกว่าบาทโอ้ไม่มี combo ยันดอกสุดท้ายเลยเด้อยังมีอยู่ยังมี combo มาอยู่ ยังมีละ combo มาอยู่แต่ไอ้หน้าจู่แล้วก็รู้ว่าหมดแน่นอน <laughs> เจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาทอ่ะทุกคนจ้าฉันว่าอ่ะอีกเจ็ดสิบอ่ะกดให้มันหมดไปเถอะอ่ะให้มันไม่ combo ให้ฉันนะจ๊ะ เศษนิดเศษหน่อยไม่เป็นไรทุกคนจ้าเรายอมแลกเออเออเออยังไงยังไงโอ้ยแถวแรกไม่มีไอ้เขียว ฉันก็เลยหวั่นใจนิดนึงอ่ะเรียบร้อยแตกมานิดนิดหน่อยหน่อยมึงก็เอาเนาะเออ เอาเออเอา ให้ปั้งดอกนี้ยังไงล่ะได้อะไร โอ้โอ้โอ้เก้าโอ้จบเลยไอ้หนุ่มอ่ะไม่กดต่อละเลขสวยถือว่าเลขสวยละกันอ่ะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเอ้ยใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะจ๊ะอยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์นะก็กดไลค์วะไม่เกี่ยวเดี๋ยวไปกดลิงก์เอ้ยลิงก์อยู่ใต้คลิปจ้าลิงก์อยู่ใต้คลิปคอมเมนต์แรกจะคอมเมนต์แรกข้อย้ำว่าคอมเมนต์แรกนะจ๊ะไปกดกันด้วยนะเออสำหรับวันนี้ฮู้ก็ลาไปก่อนนะสวัสดีจ้า